ชาวนาฟังด่วน จ่ายเงินชาวนา สองหมื่น บาทเร็วๆนี้ แต่จะไม่ได้รับพร้อมกันทุกจังหวัด จังหวัดไหนได้ก่อนฟังเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ แจกเงินชาวนาครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาทในเร็วๆนี้ แต่ว่าเงินจะไม่ได้รับพร้อมกัน รวบรวมเอกสารแล้วเข้าเรียงจังหวัดเหมือนปีที่ผ่านๆมา โดยภาคอีสานเข้าก่อนเสมอ แต่ไม่พร้อมกันทุกจังหวัด การประชุมครม.ในสัปดาห์หน้าเตรียมเคาะวันจ่ายเงิน พร้อมกับเตรียมวงเงินเพื่อจ่ายเงินให้กำลังใจชาวนา และอีก สาม โครงการ ข่าวล่าสุดคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข.และราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงราคาข้าวพร้อมแล้ว พร้อมเปิด สี่ โครงการสำคัญสำหรับชาวนา หลังชาวนาเรียกร้องไม่หยุด เนื่องจากเงินปีก่อนว่าจ่ายช้าแล้ว แต่เงินปีนี้จ่ายช้ากว่าปีก่อนอีก ทั้งๆที่เงินกำลังใจชาวนาต้องจ่ายให้ชาวนาเพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิต และสู้ภัยแล้ง โดยตอนนี้ยังไม่ได้จ่ายเลย เพราะปกติแล้วจะจ่ายในเดือนกันยายน โดยทางนบข.ได้ทำการประชุมเพื่อรวบรวมข้อมูลทั้งหมด เกี่ยวกับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง เพื่อนำไปประกอบสี่โครงการสำคัญได้แก่ หนึ่ง โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี สอง โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกร สาม โครงการชดเชยดอกเบี้ยผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก ในอัตราชดเชยดอกเบี้ยร้อยละสาม สี่ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว อัตราสนับสนุนไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ รวมวงเงินไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือน ส่วนการดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร ในโครงการประกันรายได้ชาวนาในปี หกสองถึงหกสาม เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมปีก่อน จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปีนี้ ได้ทำการจ่ายไปแล้ว สามสิบ งวด จำนวน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านครัวเรือน คิดเป็นเงิน หนึ่งจุดเก้า หมื่นล้านบาท ร้อยละ เก้าสิบสองจุดหกเจ็ด ของงบประมาณ โดยงวด ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ไม่มีการจ่ายเงินชดเชย เนื่องจากราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ข้าวเปลือกเหนียว ราคาสูงกว่าการประกันรายได้ และข้อมูลในปีนี้ก็พร้อมเรียบร้อยแล้ว โดยการจ่ายเงินนั้นไม่ได้จ่ายพร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศ โดยจะเป็นการทยอยจ่ายเช่นเคย แต่รอบนี้ไม่ต้องคาดเดากันนะคะว่าจะจ่ายตามชื่อจังหวัด เพราะข้อมูลยืนยันว่าจะจ่ายตามจังหวัดที่รวบรวมข้อมูลครบแล้วเท่านั้น และบางจังหวัดอาจจะจ่ายล่าช้า แต่ไม่ได้เป็นปัญหามากนักเหมือนปีก่อน ที่จะได้รับเงินช้ากว่ากันเป็นเดือนๆ เพราะปีนี้จะได้รับเงินช้ากว่ากันแค่หลักอาทิตย์เท่านั้น ไม่ถึงเดือนอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมและฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ